สวัสดีครับ นี่ ชมหน้ามือปืนเราครับ มาแล้ว
อย่าไปตาม มันพอดี
ถ่ายไม่ทันเมื่อกี้ยิงเรียบร้อยไปแล้วหนึ่งตัวเหลืออีกหนึ่งตัวนะฮะ ระยะ 45 เมตรกับ 50 เมตรนะฮะใช้กล้อง ยังไม่ตายนี่หว่าตัวนั้นนะ ยังไม่ตาย ใช้กล้องตัวนี้นะฮะ ใช้กล้องวัดเอา ดูกันเมื่อกี้ยิงถูกแล้วนะแต่ว่าไม่ตายฮะ แต่ก็คิดว่าบินไม่ขึ้นแล้ว
วัดระยะจะไม่แล้วไปแล้วเหรอ
ออกมา ฮะ
ไปแล้ว
เข้าป่าตัวหนึ่ง โอ้เกือบ60 เมตรนะ ยังไม่ไปยังไม่ไป โอ้ เกาะ อีกตัว
ตามนั้นตอนนั้นเขาไป
โอ้บินหนีไปได้ตัวนึงฮะ
มันเมื่อยแล้ว
ตัวนั้นโดนนะ
ไม่คือว่าคนยิงกับเมื่อย
ไม่เมื่อกี้โดนนะ
โดนตบ
ตัวแรกนี่โดน
แล้วทั้งใดล่ะมันเฮา
ไปไหน โอ้ไปเอายากเหลือเกิน ไปครับไปครับไปนำดู
ตบนี่สิ
ดังตบเลยแล้ว
ยิงยากเนาะ
ตัวนึงเมื่อกี้60 เมตร วัดจากกล้องตัวที่สอง60 เมตร
เอาขึ้นโลกไหนนั่นแหละ
ช่วยโดน ฮะ อยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละ
เนี่ยลอยไปเลยนะเห็นอยู่นะคุมุม
เออ โอ้จะไปจังไดแต่ป่าเนี่ย
บอลเบิ่งให้ได้บอลเห็นบ่ลูกนะ มาแม่นเหรอ
ฮะ
มาแม่นนกนะ
ใช่
นั่นนี่
เอาถือ สิว่ายน้ำไปให้ดอกเอา
ว่ายน้ำไปเลยบ่
เออ
ไปยากนะ
<laughs> ลงทุนถือส่องดีๆโอ้ย
มืด
บ่เป็นหยังเห็นคนอยู่ละเห็นอยู่บ่
เหรอ เห็นโจรอยู่ใช่ไหม
อืม
และ ไปหยุดอยู่ตรงไหนป้าผือแหละนะแบงเห็นเนาะ
ป่าผือหม่องซองกันวะ
ใช่นั่นไง
นั่นล่ะ
เห็นนะดำๆเนี่ยนะ
แม่นวะ เข้าไปคิดว่าบ่รอดนะ
ไปเลย เลาะไป ลอยไปเลย
ฮะเจ้ายิงหม่องใดเมื่อกี้นี่
เล่นกลางแล้วจักถือใส่แล้ว
ดังปักบ่แม่นถึกปีกบ่
จักยังวะ อือฮึ
แต่ไปบ่ไปนั่นล่ะ
บินไม่ได้ โอ้เสียดายตัวสองนะ เป็ดน้อยเป็ดรุ่นกลาง เป็ดปองบ่เหรอ
เขาบ่ได้ไปนำเจ้าบ่ เขาบอกไปเถอะ ปวดใจเลยสิ ปากก็บ่ได้ <laughs> เกี่ยวไปน้ำน้ำไม่บ่ได้
เอาเมื่อวานคือได้กันท่าน
ยังพากันเลาะอ้อมที่ไปโลดหม้องใดก็บ่ได้แต่เขาเจ้าก็บ่ได้คือกันล่ะวะ น้ำมันใสแฮง
โอ้ทุ่มเทน่าดูไว้นะแบง ไปขวาไปขวานะแบงไปขวา อยู่ขวาอยู่ขวา
อุ้มมีสองทางขวา
อุ้มขวาน่ะอุ้มเฉียงเฉียงอ่ะ ไปสุดอยู่หั่นละ
โอ้มัน ลอยเข้าหากัน บ่แม่นเด้ อุ้มต้นนา
ไปอีกไปอีกนะคิดว่าไปอีกนะน่ะดำดำคุ้มมุมอยู่นะ
ขวามือขวามือเออ
นั่นแหละ กอนั่นแหละ
เอาปลาคือบ่กินเลย
บินบ่ได้ได้ก็บินบ่ได้ เห็นเขาหันละ
หันละ
เห็นเขาหันละ โอ้ยบ่มุดดอก กล้ามุดอยู่บ่
บ่แม่นมันลอกขึ้นฟังแล้วบ่ เบิ่งลอกตีนฟังดู โอ้ยก่อนล่ะ โอ้ มันอยู่เลิกถึงบ่ทำ หาดีๆหาดีๆรอให้ป้าเพื่อนละของป้าเพื่อนละเอ้า มันเถอะ ว่ามันไปนอกตรงนี้บ่ มันลอยคือมันลอยขาเดียวนี่ ว่าแม่มันมุดอยู่ใต้บัววะ คือผมว่ารักใจม่องบ่เฮ้ยแนวอันตามที่ห้อง อันน่ะซื้อนาเจ้า
มันขึ้นซื้อนาแล้วนะแบงค์ขึ้นซื้อนาเจ้าเห็นไหม
ว่าเบิ่งตอนนั้นอันมันอยู่ในป่าบุคือหันแล้ว